ผู้สูงอายุที่มี เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปทยอยเดินทางเข้ารับวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่ออย่างต่อเนื่อง ซึ่งในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการปรับแผนในการแจกบัตรคิว โดยใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตน หลังจากที่ผ่านมานั้นพบการแอบอ้างและการสวมสิทธิ์ในการเข้ารับบริการ โดยทางสถานีกลางบางซื่อยืนยันว่า ผู้สูงอายุ หนึ่ง คนและผู้ติดตาม หนึ่ง คนเท่านั้นที่จะสามารถเข้ามาใช้บริการภายในสถานีกลางบางซื่อได้ หลังจากที่ทำการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไปและกลุ่มองค์กรด่านหน้าระบบขนส่งสาธารณะแล้วก็มาถึงการดูแลกลุ่มผู้สูงอายุ โดยสถานีกลางบางซื่อได้เปิดให้ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ด้วยการ walk in และวันนี้เป็นวันแรกที่มีการปรับแผนการให้บริการแบบรับบัตรคิว ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ติดตามการให้บริการที่สถานีกลางบางซื่อวันนี้พบว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามีญาติพาผู้สูงอายุมาต่อคิวเพื่อเข้ารับบริการวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อต่อเนื่อง โดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกและชี้แจงขั้นตอนการรับบริการ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วลดความแออัดสำหรับผู้สูงอายุที่นั่งวีลแชร์ใช้ช่องทางด่วนเข้าไปได้ก่อน ขณะที่ผู้สูงอายุที่ยังพอเดินได้เองนั่งรอคิวอยู่อีกทางหนึ่ง ส่วนผู้ที่มีอายุต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ปี ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนตามที่ได้ลงทะเบียนไว้กับหมอพร้อม ขณะเดียวกันจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นพบว่ามีปัญหาเรื่องของการแทรกคิวและแอบอ้างสิทธิ์ ดังนั้นในวันนี้จึงได้ทำการปรับแผนด้วยการแจกบัตรคิว ซึ่งญาติจะต้องนำบัตรประชาชนมายืนยันสิทธิ์ในการเข้ารับวัคซีน ป้องกันการสวมสิทธิ์อีกด้วย และอนุญาตให้ติดตามเข้าไปกับผู้สูงอายุได้อีกหนึ่งคนเท่านั้น โดยวิธีการรับบัตรคิวผู้สูงอายุและผู้ติดตามจะต้องยืนอยู่ด้วยกัน พร้อมทั้งนำบัตรประชาชนมาเพื่อแสดงยืนยันตัวตน อีกหนึ่งปัญหาคือรถเข็นในการให้บริการไม่เพียงพอ ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่จึงขอฝากไปยังญาติของผู้สูงอายุ หากมีรถเข็นให้สามารถนำมาใช้บริการด้วย เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วลดระยะเวลาในการรอคิวใช้บริการ แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเปิดเผยว่าจำเป็นที่จะต้องจำกัดสิทธิผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อผู้ติดตามหนึ่งคนเท่านั้น เนื่องจากที่ผ่านมาพบปัญหาเรื่องของการสวมรอยอ้างเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุ และบางรายมีการว่าจ้างให้ค่าตอบแทน พร้อมขอความร่วมมือว่าขอให้กระจายช่วงเวลามาเพราะส่วนใหญ่จะมารอกันตั้งแต่ช่วงเช้าจนเกิดความแออัด ซึ่งยืนยันว่าผู้สูงอายุทุกคนจะได้วัคซีนแน่นอน เพราะเตรียมวัคซีนไว้รองรับเพียงพอ สำหรับผู้สูงอายุที่มากกว่า เจ็ดสิบห้า ปี และต้องการฉีดวัคซีนในรูปแบบออนไซต์ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ สามารถเดินทางมารับการฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันโดยไม่เว้นวันหยุด ซึ่งจะให้บริการฉีดวัคซีนไปจนถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ โดยศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนั้นได้รับการจัดสรรวัคซีนอย่างต่อเนื่อง โดยจะเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน แบ่งเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไป กลุ่มองค์กรและกลุ่มเสี่ยงอื่นๆ กลุ่มละ ห้าพัน คน ซึ่งขณะนี้ได้เริ่มฉีดในกลุ่มสมาคมภัตตาคารร้านอาหารไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ราย ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อถือเป็นจุดให้บริการที่มีศักยภาพในการรองรับประชาชนได้เป็นจำนวนมาก หากรัฐบาลสามารถจัดสรรวัคซีนได้อย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าประชาชนจะได้รับวัคซีนตามเป้าหมายแน่นอน และการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับผู้สูงอายุ ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ต้องฉีดให้กับผู้สูงอายุเพื่อลดอัตราการเสียชีวิต